โอ้ยสวัสดีครับ FC เจ้าคุณยาพระสมเด็จมาดูการแข่งขันตะกร้อครับทีมสุวรรณภูมิ มือเสิร์ฟมาแล้ว โอ้โห โอ้โหพิฆาตจนได้เลย <laughs> สุดยอดสวยจริงๆไม่ธรรมดาครับ
3-5
สวัสดีครับผมนี่มาแล้วครับทีมไทยแลนด์ โอ้วันนี้เจอกัปตันแต่เช้าครับ อานนท์ครับ โอ้โห วันนี้ โอ้โหวันนี้มาเร็วครับมาเร็วเคลมเร็วถ่ายทำเร็วเหมือนกันกล้องก็มาเร็ว นักเตะก็มาเร็วครับนี่โอ้โห
มาแล้วมาแล้วครับ
เฮ้ยสะเปา <laughs>
5-5 5ไปเลย 6-5เบียร์ส่ง 6-6
โทรทัศน์ครับ ออกไปทั่วโลกเลยครับติดตามด้วยนะ โอ้โหไม่ข้ามครับ
8-6
<laughs> โยนไปให้ มาไส้ เอาแล้วพี่ปาเกียวมาแล้วสวัสดีครับพี่ปาเกียวนี่พี่ปาเกียวมาโชว์ให้ลูกหลานดูครับนี่ สุดยอดของแชมป์ตะกร้อทีมสุวรรณภูมิ <laughs> แชมป์ทุกวัน ได้แชมป์ทุกวันครับมาดูในทีม ในสนามต่อไปครับกำลัง สู้กันอย่างสุดเดือดครับ อ้าว
แล้วกินข้าวกินข้าวเหนียวเยอะ
<laughs>
07
นี่ครับกองเชียร์ก็นั่งเชียร์กันอยู่ข้างเวทีนี่ครับ สนามเลย มาดูต่อไปครับ โอ้โหทันได้ครับ โอ้ย ดูเขาเล่นกัน
2-7 ขาลงแล้วมันต่ำแล้วมันต่ำแล้วขาเกียร์
โอ้โหสุดยอดครับสวยครับ ไปดูกันในสนามต่อไปครับหมายละ แดดดีภาพสวย ภาพออกมาชัดแน่นอนอาจารย์ โอ้โหสูตรนี่สวยจริงๆกับพลิกเน็ตเลยครับ เรียกว่า เดาะข้ามพลิกเน็ตมาเลยครับ
0-4
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่ท่านแม่มาแล้วสวัสดีครับผมนี่โอ้ยมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับนี่โอ้มือเสิร์ฟมือหนึ่งของทีมตะกร้อสุวรรณภูมินะครับมาเจอกับอาจารย์แล้วนี่โอ้โหหมายเลข6ครับ นี่ตะกร้อสุวรรณภูมิเรามีซ้อมกันทุกวันครับเช้าเย็นมาเลย ใครสนใจก็เชิญครับนี่สนามบินสุวรรณภูมิ เอาแล้วครับมีการชนะไปแล้วเรียบร้อยครับทีมนี้ โอเคครับมา
ต่อไป
ครับ แล้วเปลี่ยนครับเปลี่ยน
เอาอ๋อ
อยู่ในร่ม
ไปครับ
โอ้ยรับเลยครับ
โอ้ยเขาทำได้ครับพี่
<laughs> รับได้รับได้
0-0
โอ้โห นี่โอ้โห ไม่ปราณีเลยครับไม่แบบโคแบบไม่ปราณีเลย โอ้แชมป์ <laughs>
ยอดแล้ว ล่วงเลย แรงว่าบา
อันนี้กรรมการเราก็ไม่ธรรมดาแล้วครับเป็นกรรมการด้วยเดาะตะกร้อไปด้วยครับนี่
1-1
1-1การ ยอดเลย เรียบร้อยครับโอ้โหสวยจริงๆเลย
ก่อยตาวงผม
โอ้
2-1
มันอยู่ทางพี่ได้ตะกร้อ ลูกพี่มึงเอาตีลูกหน้าเลย ไม่ใช่เราไม่เดินเดิน
หวานเจี๊ยบ
ลูกพี่ก็ลูกพี่นะครับเจอลูกน้องดูก็จบเหมือนกัน
2-2ออก 3-2
ไอ้
หาสงสัยบ่ ลดแล้ว 3-3
เอานี่ว่าสายไปแล้วไป
4-3
ดื้อนะ
เอาเล่นเป็นชุดเหรอ
โอ้ไม่ข้ามครับ
5-3
เจออาจารย์เขาเจอรุ่นพี่เขา เกรงครับเกรง เอาแล้วครับ
6-3
เตรียมต่อไปแข็งๆเลย ยก
7-3
ลงดินเอาลงปูน
ทีมหลังแข็งนะครับ
โอ้โหไม่ทันครับทีม
8-3
ทีมหลังแข็งนะครับทีมหลังแข็ง ทีมหลังไม่แข็งนะครับ
<laughs> แข็งนะครับกระดูกแข็ง
สามต่อหลายแล้ว
แปดโอ้เครื่องเลย
โอ้ยไม่ข้ามเสียดาย
ย้ายออกไป
ตั้งตั้มแล้วไม่ได้เล่น
โก้ตลาดวายโก้
โอ้ยโอ้โห ห้ามแซวนักกีฬา
ไม่มีของขายแล้ว แกตีลูกหน้ามันของออกเลย ของออกเลยเอาตีลูกหน้ามัน
เดี๋ยวก็มาครับ
เอา โอ้
โอ้เรียบร้อยสวยสวย เอ้าปลาแก้วโอ้ยปลาแก้ว อุบัติเหตุล้มครับนี่อาจารย์สวัสดีครับผมเป็นไงบ้างครับโอ้อะไรไหมครับอะไรไหมมะกอกอะไรไหม
โอ้โหเยี่ยม
โอ้โหเยี่ยม
เอามาอีกนะ
เอาโอเคโอเคจัดให้
เก็บมาให้ลูกสาวเขาเอาไปเชื่อม
โอ้โหสุดยอดแล้วนี่อาจารย์มาแล้วมาดูกันตะกร้อต่อไปครับทีมนี้สนุกครับ โอ้โหนี่สุดยอดเลยนี่ บล็อกอย่างรุนแรงครับ โอ้โหไม่ขาดเสียดาย โอ้ย
ไป โอ้ย ไปแล้วเราก็ว่าถามไปแล้ว ใส่มันหมุนนะ ให้มันโดนฝ่าเท้าเลย
7-4
เนี่ย อย่าไปต้อง อย่าไปต้อง เอ๊ะเข้าหมดมือสี่
อ้าวเกมแล้ว โอ้ขอบคุณมากครับนี่จบไปแล้วหนึ่งเกมครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับ